สวัสดีค่ะ FC ของลูกสาวต้นข้าวสุปรียา FC ของลูกชายแห่งชาติไรอันกาจบัณฑิต ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง KDM 108 นะคะ และแล้ววันนี้วันที่ทุกคนรอคอยก็มาถึงกับคิวงานการแสดงของน้องต้นข้าวสุปรียา และก็พี่ไรอันกาจบัณฑิต ในวันนี้วันที่ 25 กันยายน 2518 ที่วัดท่ากระบือ อำเภอกระทุ่มแบน จังหวัดสมุทรสาคร ซึ่งถ้าจะพูดถึงความดังของศิลปินทั้งสองท่านแล้ว ศิลปินทั้งสองท่านนี้ดังไม่ต่างกัน เรียกได้ว่ามีความดังและก็มีกระแสการตอบรับของศิลปินทั้งสองท่านเหมือนกัน แต่อาจจะต่างกันตรงที่ทั้งสองท่านคนหนึ่งเป็นศิลปินฝ่ายชาย ซึ่งก็จะมีน้ำเสียงและก็มีโทนเสียงเป็นเอกลักษณ์มาทางยอดรักสลักใจ และที่ต่างกันอีกอย่างนั่นก็คือไรอันกาจบัณฑิตมีสังกัดค่ายเพลงแล้ว ชื่อค่ายเพลงยุ้งข้าวเรคคอร์ด และก็ยังมีซิงเกิลเพลงเป็นของตัวเองแล้วด้วย ซึ่งก็จะแตกต่างจากน้องต้นข้าวที่ยังไม่มีค่ายเพลงหรือสังกัดเพลง และน้องต้นข้าวก็ยังไม่มีซิงเกิลเพลงเป็นของตัวเอง และที่แตกต่างกันอีกอย่างนั่นก็คือ น้ำเสียงอันไพเราะของน้องต้นข้าวก็จะมาโทนเสียงไปทางแม่ผึ้งพุ่มพวงดวงจันทร์ และสิ่งที่ทั้งสองศิลปินเหมือนกันนั่นก็คือ ทั้งน้องต้นข้าวและก็พี่ไรอันต่างก็ผ่านเวทีการประกวดมาทั้งสองท่านเลย โดยทางพี่ไรอันกาจบัณฑิตได้แชมป์ 200 สมัย บนเวทีไม่หมดหนี้ ส่วนน้องต้นข้าวก็ผ่านเวทีการประกวด บนเวทีดวลเพลงชิงทุนได้ 68 สมัยในวัยเพียง 13 เท่านั้นและทั้งสองศิลปินต่างก็มี FC พ่อพ่อแม่แม่ที่รักในเสียงเพลงลูกทุ่งอันไพเราะอย่างเหนียวแน่น และ FC พ่อพ่อแม่แม่ของทั้งสองศิลปิน ต่างก็อยากจะมาร่วมสร้างตำนานกับปรากฏการณ์ในครั้งนี้ และแอดก็ขอเรียกปรากฏการณ์นี้ว่าคอนเสิร์ตวัดแตก แม้แต่หอระฆังยังไม่มีที่ยืน และคอนเสิร์ตในครั้งนี้ FC พ่อพ่อแม่แม่มีแต่ได้กับได้นะคะ ทั้งได้ฟังบทเพลงอันไพเราะเสนาะหู และก็ได้เต้นหน้าเวทีอย่างสนุกสนาน พร้อมกับศิลปินทั้งสองท่าน และก็อีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือ FC พ่อพ่อแม่แม่ก็จะได้มีมิตรภาพที่ดีต่อกัน ระหว่าง FC แฟนคลับของทั้งสองศิลปิน แอดว่างานนี้ FC พ่อพ่อแม่แม่ของทั้งสองศิลปิน ต้องมีความสุขแบบเต็มอิ่มกับบทเพลงอันแสนหวาน และก็กับน้ำเสียงอันไพเราะก้องกังวานที่ซึ้งกินใจกันอย่างแน่นอนเลยนะคะ เพราะฉะนั้นงานนี้เป็นงานที่สร้างตำนานมากๆ เป็นปรากฏการณ์ที่หาดูได้ยากมากๆเลยนะคะ ทั้งเป็นการแสดงคอนเสิร์ตบนเวทีของศรสุพรรณโชว์ที่มีทั้งการจัดแสงสีเสียงได้อย่างอลังการงานโชว์มาก และก็ยังคลุกเคล้าไปกับเสียงเพลงอันแสนหวานของทั้งสองศิลปิน ทั้งน้องต้นข้าวสุปรียา และก็พี่ไรอันกาจบัณฑิต เรียกได้ว่างานนี้ห้ามพลาดกันเลยทีเดียวนะคะ และคิวงานเวลาในการแสดงของทั้งสองท่านก็จะมีการแบ่งกันขึ้นก่อนหลังนะคะ โดยพี่ไรอันลูกชายแห่งชาติขวัญใจแม่ๆจะขึ้นแสดงในเวลา 21 นาฬิกาตรงนะคะ และต่อมาน้องต้นข้าวขึ้นแสดงหลังจากพี่ไรอันในเวลา 22 นาฬิกา 15 นาทีถ้าชอบในบทเพลงของลูกทุ่งอันแสนหวานก็ไปเชียร์ทั้งสองศิลปินกันได้เลยนะคะ ส่วนแอดอยู่ไกลคงได้แต่ส่งกำลังใจอยู่ห่างๆค่ะ และต่อมาแอดก็จะพาคุณผู้ชมมาดูข่าวดีสำหรับ FC พ่อพ่อแม่แม่ของน้องต้นข้าวกันนะคะ โดยถ้า FC พ่อพ่อแม่แม่ที่ต้องการสติกเกอร์โลโก้ของน้องต้นข้าวที่เป็นตัวอักษรรูปหัวใจสีม่วงแบบนี้ เอาไว้ติดรถหรือเอาไว้ติดกระเป๋า เห็นสติกเกอร์นี้แล้ว รู้เลยว่าเราเป็น FC ตัวยงของน้องต้นข้าวแน่นอน สามารถมารับสติกเกอร์แฟนตัวยงของน้องต้นข้าวได้ที่ งานคอนเสิร์ตที่วัดท่ากระบือจังหวัดสมุทรสาคร ในวันนี้นะคะวันที่ 25 กันยายน 2518 โดยมีกติกาและก็เงื่อนไขในการรับสติกเกอร์ดังนี้นะคะ จากเพจบัตรคอนเสิร์ตออนไลน์ ได้บอกรายละเอียดในการรับสติกเกอร์ของน้องต้นข้าวไว้ว่า วันนี้ 25 กันยายน 2518 พ่อพ่อแม่แม่ท่านใดมาชมคอนเสิร์ตต้นข้าว ที่งานปิดทองนมัสการหลวงพ่อรุ่ง ปี 2518 ณ วัดท่ากระบือ อำเภอกระทุ่มแบน จังหวัดสมุทรสาคร แล้วแสดงตนว่าได้กดติดตามหรือกด Subscribe ที่บ้านแดงช่อง YouTube ต้นข้าวสุปรียา Official และก็จะได้รับสติกเกอร์ต้นข้าว1ดวง หรือสำหรับท่านที่สมัครสมาชิกช่องต้นข้าวสุปรียา Official ก็สามารถรับสติกเกอร์ต้นข้าว2ดวงได้เลยนะคะ และก็พิเศษเฉพาะผู้ที่มาในงานเท่านั้น ติดต่อรับสติกเกอร์ได้ที่แอดมินเจี๊ยบก่อนเวลา 22 นาฬิกาตรง และก็หมายเหตุสติกเกอร์มีจำนวนจำกัด สรุปในการรับสติกเกอร์ของน้องต้นข้าวจะมีอยู่ 2 กรณีนะคะ กรณีที่ 1 คือถ้าเราจะรับสติกเกอร์เพียง1ดวง ก็ให้เราทำตามขั้นตอนดังนี้นะคะ 1.1 ให้เดินทางมาชมคอนเสิร์ตในงานที่วัดท่ากระบือในวันนี้ 1.2 ให้กดติดตามช่อง YouTube ของน้องต้นข้าวสุปรียา Official พอกดติดตามเสร็จก็ให้แสดงให้แอดมินเจี๊ยบดู ต่อมา 1.3 ให้มารับสติกเกอร์ก่อนเวลา 22 นาฬิกาตรง และต่อมาในกรณีที่ 2 คือได้สติกเกอร์ 2 ดวงนะคะ โดยให้ทำตามกติกาดังนี้ คือ 2.1 ให้เดินทางมาชมคอนเสิร์ตในงานที่วัดท่ากระบือวันนี้ 2.2 ให้กดติดตามช่อง YouTube ของน้องต้นข้าวสุปรียา Official และให้กดติดตามยังไม่พอนะคะ ต้องกดสมัครเป็นสมาชิกในช่องของน้องด้วย และก็ข้อ 2.3 ก็ให้มารับสติกเกอร์ก่อนเวลา 22 นาฬิกาตรง และก็จะมีหมายเหตุนิดหน่อยนะคะ สติกเกอร์มีจำนวนจำกัด และก็ให้มารับสติกเกอร์เฉพาะผู้ที่มาในงานเท่านั้นนะคะ และต่อมาแอดจะพามาดูการเตรียมตัวมาชมคอนเสิร์ตในงานนี้ โดยทางเพจแฟนเพลงได้โพสต์ไว้ว่า วันที่ 25 กันยายนนี้ พบกับน้องต้นข้าวพี่ไรอันและศรสุพรรณโชว์ที่วัดท่ากระบือสมุทรสาคร เตรียมอุปกรณ์การนั่งโต๊ะพลาสติก หรือหนังสือพิมพ์มาด้วยนะจ๊ะ งานวัดท่านให้ดูฟรีจ้า คุณพ่อคุณแม่ FC จ๋างานวัดที่คณะสงฆ์ชาวบ้านและลูกศิษย์ช่วยกันจัดงานนี้ขึ้นมาทุกๆปี งานวัดที่ค่าจอดรถของวัดไม่ต้องเสีย งานวัดที่ตู้ทำบุญ ดอกไม้ธูปเทียน ตามกำลังศรัทธาไม่มีปัจจัยมาก็ไหว้พระได้ งานวัดที่มีรถรับส่งแล้วแต่ทำบุญหยอดตู้ งานวัดที่ร้านค้าไม่ต้องมาประมูลที่ งานวัดที่ร้านค้าของราคาย่อมเยา งานวัดที่มหรสพ ดนตรี ภาพยนตร์ ลิเก ชมฟรีตลอดงาน และแอดก็อยากจะขอแนะนำ FC พ่อพ่อแม่ทุกท่าน ถ้าอยากจะเดินทางมารับชมคอนเสิร์ตในครั้งนี้ ก็ให้รีบมาจองหน้าเวทีกันได้แล้วนะคะ เพราะว่าตอนนี้ด้านหน้าเวทีรู้สึกว่าน่าจะมีการจองเต็มพื้นที่แล้วนะคะ ถ้ายังไงก็รีบมาปูเสื่อรอกันไว้แต่เนิ่นๆเลยยิ่งดีนะคะ อย่างเช่น FC พ่อพ่อแม่แม่ครอบครัวนี้นะคะ มารอแล้วครับ #ไรอันกาดบัณฑิต #วัดท่ากระบือ ซึ่งในภาพก็จะเป็นเหล่าบรรดา FC พ่อพ่อแม่แม่ของน้องไรอันได้มาปูเสื่อจองหน้าเวทีกันเรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งภาพนี้ก็ได้อัพลงใน Facebook เมื่อตอนเที่ยงเวลา 12:08 น.ที่ผ่านมานะคะ ซึ่งก็เป็นภาพที่น่าตื้นตันใจมากๆเลย ที่มี FC พ่อพ่อแม่แม่มารอฟังคอนเสิร์ตครั้งนี้ตั้งแต่เช้าเลย น่าประทับใจสุดๆไปเลยนะคะ ต่อมาทางด้าน FC ของน้องต้นข้าวก็เช่นกันนะคะ ได้มีการโพสต์หน้าเวทีมาเช่นกัน โดยมีใจความว่างานวันนี้มีโดมพร้อม ถ้าฝนตกพ่อพ่อแม่แม่ไม่ต้องกลัวเปียกกันนะคะ #งานประจำปีวัดท่ากระบือ ลูกสาวแก้มป่องขึ้นเวลา 22:15 น. #น้องต้นข้าว และในภาพก็จะเป็นภาพ FC พ่อพ่อแม่แม่มาปูเสื่อรอชมคอนเสิร์ตในครั้งนี้ด้วยนะคะ และก็อีกโพสต์หนึ่งจากทางด้านหน้าเวที ได้โพสต์ดังนี้นะคะว่า ประกาศจาก FC ที่หน้าเวที ตอนนี้จับจองพื้นที่กันเต็มบริเวณแล้ว เพราะพ่อพ่อแม่แม่ที่กำลังเดินทางรีบเร่งหน่อยนะคะ รถจะติดมากๆบริเวณทางเข้าจ้า #FC ต้นข้าว และก็อีกโพสต์หนึ่งนะคะ ที่แอดรู้สึกประทับใจมากๆ กับพลัง FC ของน้องต้นข้าว ที่จะมาให้กำลังใจน้องต้นข้าวในวันนี้ ได้โพสต์ดังนี้นะคะว่า FC น้องต้นข้าวและยูทูบเบอร์นัดกินข้าวณบ้านป้านุชบางบอน น่ารักดีครับ น้องไม่ได้เป็นแค่ศิลปินยอดกตัญญูแต่น้องยังมีพลังทำให้พ่อพ่อแม่แม่ที่ไม่เคยรู้จักกันมาก่อน ได้มาเป็นเพื่อนเป็นพี่น้องกัน น่ารักทั้งตัวน้อง และก็ทีมงานของน้อง และก็ FC พ่อพ่อแม่แม่สุดยอดมากครับ รักเขา และก็ก่อนไปงานวันนี้ให้กำลังใจลูกสาววัดท่ากระบือ และต่อมานะคะแอดก็จะมาลองอ่านคอมเมนต์ของ FC ทั้งสองศิลปินดูนะคะ อย่างเช่นคอมเมนต์นี้นะคะ FC น้องทั้งสองคน ดูไรอันตั้งแต่เพลงแรกยัน 200 เพลง ดังทุกวันนี้ ดูน้องต้นข้าวตั้งแต่เพลงแรกเหมือนกัน จนถึงวันนี้รักทั้งสองคนมาก ชอบเสียงมาก เป็นกำลังใจให้นะ รักทั้งสองคน รอดูทั้งสองคนนะลูก และก็คอมเมนต์นี้นะคะ เป็นกำลังใจให้ทั้งสองคนครับ ผมชอบฟังเพลงอยู่แล้วครับ และก็คอมเมนต์นี้นะคะ ถ้าเป็นฟุตบอลก็เปรียบเหมือนศึกแดงเดือด บรรยากาศสุดคึกคัก ทั้งในและนอกสนาม พ่อพ่อแม่แม่ก็เปรียบดังกองเชียร์ เชียร์กันสุดลิ่มทิ่มประตู เสียงเชียร์ พวงมาลัย ช่อดอกไม้ปลิวไสว เปรียบเหมือนธงและผ้าพันคอ โบกสะบัดในค่ำคืน ความมันและน่าจดจำ เพราะแฟนๆทั้งสองฝั่ง รอคอยวันนี้มาแรมเดือน ส่วนใครชอบรักใคร แค่ไหน พอจบคอนเสิร์ต คิวถ่ายรูป อันนั้นคือเครื่องหมายการค้าจดทะเบียนครับ ผมก็คนหนึ่งที่เฝ้าหน้าจอมือถือ วอร์มร่างกายเตรียมพร้อมขนมขบเคี้ยว บวกเครื่องดื่มโอวัลติน และอารมณ์สบายๆ และแอดก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทั้งสองศิลปินด้วยนะคะ ขอให้มีความสุขมากๆ ในการแสดงคอนเสิร์ตในทุกๆ ครั้ง และก็ขอให้ทั้งสองศิลปินได้พวงมาลัยเยอะๆ ทั้งสองท่านเลยนะคะ และก็ขอให้ FC พ่อๆแม่ๆทุกท่าน มีความสุขในการรับชมคอนเสิร์ตในครั้งนี้นะคะ ฝากกดติดตามช่อง KDM 108 ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ